ขาตัวนี้หักหายไปเลยเนาะซื้อมาแล้วมันเป็นแบบนี้ ใช้ตามสภาพ ก็ DIY มาใช้แบบนี้เนาะ เดินขึ้นไปแล้วก็เดินกลับขึ้นมาเลย ผ่าน
แค่
ตัวรับตัวนี้เป็นสายกาว
เป็นสะพานหลักๆก็ใช้เป็นสะพาน เวลาเราตัดไฟใช้งาน ซ่อมในกระท่อมนี้นะ แต่ก็ฟิวก็ใช้ได้ฟิวมันก็ผ่านลายผ่านตัวไฟแล้วก็ไฟผ่านเส้นนี้แทนที่จะผ่านตัวนี้ เวลาช็อตมาก็จะตัด ตัวนี้เป็นฟิวตะกั่วสวัสดีครับตัวนี้เราต่อไฟ มากระท่อมหลังใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้เบรกเกอร์ตัวเก่าที่แบบมันเจ๊งแล้ว มันหักข้างหนึ่ง ก็เลยเอา ฟิวตัวนี้เป็นฟิวตะกั่ว มาใส่แทน ฝั่งเดียวก็ใช้ไฟใช้เส้นลายวิ่งผ่านฟิว ก็จะใช้แทนกันได้ ทีนี้ถ้าเราเปิดใช้งานก็จะมีไฟแสดงฐานะ ใช้งาน ก็ลายก็จะผ่านเส้นที่มีฟิว เส้นเนี้ย ถ้าช็อตมันก็ขาดเหมือนกัน ฟิวตัวนี้10 แอมป์ ใช้ได้ เรียบร้อยแล้วตัวนี้มีไฟปลั๊กไฟ ใช้ได้ ก็ต่อปลั๊กไฟมันหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะต่อใช้งานไปอีกได้ เรียบร้อย โอเค